เคยรู้กันหรือเปล่าครับว่าครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เนี่ยอเมริกาเกือบจะนำเอาถุงยางไปใช้ในการรบช่วงที่มีสงครามแล้วนะครับ หรือรู้กันหรือไม่ว่าทำไมก่อนที่โรงงานจะนำเจ้าถุงแหนมพวกนี้ไปจำหน่ายนะครับ พวกเขาจำเป็นจะต้องช็อตไฟฟ้าใส่มันเสียก่อน ไม่เคยรู้กันเลยละสิ รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ เราก็จะมากันกับเรื่องราวจังไรจังไรอีกแล้วกับ 10 เรื่องของถุงยางที่น้อยคนรู้กันนะครับ เพราะรู้กันหรือเปล่าว่าไอ้ถุงแหนมนิรภัยที่เราได้ใช้ป้องกันการกำเนิดบุตรกันเนี่ยจริง ๆ แล้วนะครับ มันยังมีประโยชน์อีกหลากหลายมากมายเลย เอาเป็นว่าถ้าหากใครชอบเรื่องราวทั้งจังไรแล้วก็ dark ๆในประวัติศาสตร์แบบนี้นะครับผม ก็สามารถมากดติดตามแล้วก็ฟังช่องเราได้นะครับ ที่จะลงคลิปแทบทุกวันเลยเวลา2ทุ่มนะเด้อเอาเป็นว่าก็มาเริ่มกันเลยดีกว่ากับอันดับ 10 ครับ ต้นกำเนิดที่เป็นปริศนาของมัน ถุงยางหรือถุงแหนมนะครับก็เป็นไอเทมสำคัญชนิดหนึ่งที่มันก็น่าจะอยู่คู่กับมนุษย์เราตั้งแต่ยาวนานมากนะครับ คือนานมากจนกระทั่งนักโบราณคดีในทุกวันนี้เนี่ยก็ยังไม่สามารถระบุที่มาที่แท้จริงของมันได้นะครับว่ามันกำเนิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ คือไอพี่จีนเองเนี่ยก็บอกว่าเขานะครับเป็นที่แรก ๆ เลยที่ได้ใช้พวกไส้แกะหรือว่ากระดาษทาน้ำมัน หรือกระดองเต่าเนี่ยมาเป็นไอเทมในการป้องกันนะครับ ซึ่งไอไส้แกะกับกระดาษทาน้ำมันอันนี้พอเข้าใจได้นะ แต่ว่าไอกระดองเต่าเนี่ยมันใช้ยังไงไม่แหกกันเลยทีเดียวเลยเนี่ยโอ้ my god แต่ว่าทางซีกโลกตะวันตกนะครับเขาก็บอกว่าไม่ใช่พี่จีน ทางตะวันตกต่างหากแหละเป็นชาติที่ได้คิดค้นมันขึ้นมาตั้งแต่แรกแล้ว อย่างเช่น ชาติกรีกชาติอียิปต์เนี่ยที่ตอนนั้นจะมีการใช้ไส้วัว ไส้ปลา หรือว่าไส้หมูทำกันมาตั้งนาน แล้วก็ว่ากันว่ามันจะมีการตกแต่งเป็นเฉดสีต่างๆด้วยนะ เพื่อที่บอกว่าคนร่ำรวยทางฐานะไหนก็จะมีถุงแหนมสีไหนครับก็ว่าไป และนอกจากนั้นพวกฝรั่งนะครับเขาก็ยังมีการเคลมว่าที่ถ้ำแห่งหนึ่งของฝรั่งเศสเนี่ยมันก็ได้มีภาพวาดของผู้ชายที่ใส่ถุงลึงอยู่นะครับที่ก็มีอายุเก่าแก่ไปถึงหมื่นหรือ15,000 ปีกว่าที่แล้วเลยนะ ซึ่งพอแอดไปดูนะครับก็มองไม่ออกจริงๆนะว่ามันมีถุงแหนมอยู่จริงๆหรือเปล่าคือที่ไปเห็นมาก็เป็นแค่มนุษย์ผู้ชายแล้วก็มีขีดออกมาขีดเดียวนะแต่เอาเป็นว่าหลักฐานที่เป็นชิ้นเป็นอันซึ่งหามาได้ทางโบราณนะครับก็ว่ากันว่ามันอยู่ที่ประเทศสวีเดนในยุโรปนี่แหละครับที่ก็เป็นถุงแหนมซึ่งทำมาจากแกะ แล้วก็มีการเขียนกระดาษกำกับถึงวิธีการใช้เป็นภาษาลาตินอย่างเรียบร้อยเลยนะและความน่าทึ่งอีกอย่างของถุงแหนมในสมัยก่อนก็คืออันดับ 9 สมัยก่อนเวลาที่เขาจะใช้ถุงหนงถุงแหนมในการป้องกันอะไรนะครับเขาก็ไม่ได้มีวิธีการใช้เพียงแค่แกะกล่องใส่อย่างเดียวนะครับแต่ทว่ามันจะมีไอเทมเสริม buff ด้วยฮะอย่างเช่นที่โด่งดังมากที่สุดก็น่าจะเป็นฉบับของอิตาลีนะครับคือย้อนกลับไปประมาณช่วงศตวรรษที่ 16 หรือยุคปี 1,500 กว่าๆนะครับตอนนั้นเองเนี่ยที่อิตาลีก็จะมีโรคระบาดชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าซิฟิลิสหรือว่าคนในยุคนั้นเนี่ยจะเรียกว่าโรคระบาดของพวกฝรั่งเศสนะครับคือต้องเข้าใจว่าไอ้สองชาติอิตาลีกับฝรั่งเศสเนี่ยมันก็ไม่ถูกกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับก็เหมือนชาติเรากับประเทศเคียงข้างนั่นแหละดังนั้นเองพอมันมีโรคนี้มาจากทางฝรั่งเศสนะครับอิตาลีก็เลยโบยไปว่าโอ้ยอีพวกฝรั่งเศสเนี่ยมันเป็นพวกหมกมุ่นวันๆคิดแต่เรื่องอย่างว่าจนกระทั่งเกิดโรคระบาดดังกล่าวนี่แหละสิพอมันเกิดโรคระบาดซิฟิลิสขึ้นมานะครับอิตาเลียนก็เลยเรียกว่าโรคระบาดทางเพศจากพวกฝรั่งเศสเลยครับ ที่พอมันเกิดขึ้นมานะครับประชากรในประเทศของเขาเนี่ยก็ต้องหาวิธีการป้องกันโรคชนิดนี้ครับโดยการทดลองให้ชายกลุ่มหนึ่งสักประมาณ 1,100 คนเนี่ยได้ไปใช้ถุงแหนมที่ทำมาจากผ้าลินินนะครับแต่ถ้าว่าก่อนใช้เนี่ยก็ไม่ได้แบบซุบๆลงไปเลยนะแต่ว่าให้เอาไปชุบน้ำเกลือก่อนครับแล้วก็ให้เอาไปหุ้มน้องลึงก่อนที่จะไปเล่นซนอะไรกัน ซึ่งหลังจากการทดลองนะครับก็พบว่าผู้ทดลองกว่า 1,100 คนเนี่ยก็ไม่ได้มีใครติดโรคติดต่อฝรั่งเศสชนิดนี้เลยนะครับนั่นแหละครับก็เลยได้เกิดเป็น moment ยูเรกาเลยชายต่างๆในยุคนั้นก็เอาผ้าลินินนะครับมาชุบน้ำเกลือกันได้ให้ฮิตกันเลยทีเดียวแล้วก็ได้พัฒนากลายเป็นหลากหลายรูปแบบคือจะมีของประดงประดับอะไรกุ๊กกิ๊กน่ารักกันเลยทีเดียวนะครับอย่างเช่นเวอร์ชั่นหนึ่งที่ได้ไปเห็นมาในพิพิธภัณฑ์เนี่ยมันจะมีแบบน้องถุงแหนมใส่โบผูกเป็นสีสันกันสวยงามเลยนะครับโอ้ยคืออิตาลีนี่ก็เป็นชาติที่ art เหมือนกันเนาะก็แง่แล้วไม่งั้นชาติเขาคงจะไม่มีรถเฟอร์รารี่กันหรอกเอาเป็นว่ามาต่อกับเรื่องต่อมาเลยดีกว่าครับอันดับ 8 ครั้งหนึ่งนะครับถุงแหนมเนี่ยมันเป็นของที่คนโบราณเขาใช้แล้วไม่ทิ้งกันครับคือเพื่อนๆยังจำไอ้ถุงแหนมที่แอดบอกว่าเขาได้เจอเก่าแก่ที่สุดอย่างสวีเดนได้ไหมก็ว่ากันว่าไอ้คำแนะนำในตอนนั้นนะครับมันมีคำแนะนำให้บอกว่าใช้เสร็จแล้วเนี่ยเอามาล้างและใช้ใหม่ด้วยครับคือแค่ฟังนี่ก็ขนลุกแล้วแต่ว่าก็พอจะเข้าใจได้นะครับเพราะว่าคนโบราณปกติที่เขาจะทำถุงแหนมกันเนี่ยมันก็ไม่ได้ผลิตขึ้นมาง่ายๆไงคือคิดดูสิกว่าจะโบ๊ะบะเอาไส้สัตว์มาตัดต่อให้มันเข้ารูปทรงแล้วก็มาผลิตกันเนี่ยมันก็คงจะยากใช่ไหมครับดังนั้นเองคนโบราณพอเขาใช้ถุงแหนมเสร็จเนี่ยก็จะมีการเอามันมาล้างครับแล้วก็ตากแห้งด้วยก่อนที่จะนำเอามันมาใช้ใหม่ที่กว่าเรื่องไอ้ค่านิยมในการใช้ใช้ล้างๆมันจะหยุดนะครับก็ต้องกินเวลาไปถึงนู้นเลยครับช่วงยุคสงครามโลกอะไรกันเลยทีเดียวเพราะจริงอยู่นะครับว่าถึงแม้ในช่วงนั้นเนี่ยมันจะมีถุงแหนมที่ใช้ยางผลิตขึ้นมาแล้วคือผลิตได้มาตั้งแต่ยุคปี 1800 กว่าๆนะครับแต่ถ้าว่าถุงแหนมในยุคนั้นเนี่ยมันก็ยังเป็นของที่แพงแล้วก็หาได้ยากด้วยครับคือว่ากันว่าราคาในการจะจับจองเจ้าถุงแหนมนี่มาเป็นเจ้าของแต่ละอันนะบางทีเนี่ยมันก็จะแพงเวอร์วังมากกว่าเงินที่เราเอาไปซื้อแกงกะหรี่มากินสัก 2-3 ชามด้วยนะครับนั่นแหละครับพอผู้บ่าวคนไหนใช้เสร็จเนี่ยก็ต้องมีการนำเอามันมาล้างออกแล้วก็เก็บใส่กล่องอย่างดีราวกับเครื่องแต่งกายชนิดหนึ่งเลยนะครับแล้วในช่วงของสงครามโลกมันก็ได้มีบันทึกจากพวกผู้หญิงที่เป็นคนขายแกงกะหรี่ชาวญี่ปุ่นนะเขาได้บันทึกว่างานที่น่าเบื่อที่สุดที่พวกเขาได้ทำในโรงขายแกงกะหรี่นะครับ มันก็คืองานที่พวกเขาจะต้องมาบริการล้างถุงแหนมให้กับเหล่าท่านชายหลายๆคนนี่แหละโอ้ my god มันจะขาดแคลนอะไรขนาดนั้นกันเลยทีเดียวเลยเนี่ย แต่ก็ต้องขอบคุณนะครับที่มนุษย์เราเนี่ยได้คิดค้นถุงแหนมซึ่งทำขึ้นมาจากยางจริงๆครับเพราะว่าในอันดับ 7 การคิดค้นถุงแหนมขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นการช่วยชีวิตของสัตว์โลกเอาไว้ได้หลายตัวมากเลยนะที่เรื่องนี้นะครับแอดก็ไม่ได้พูดถึงแค่สัตว์หลายๆอย่างเช่นแพะหมูไก่ที่แบบไม่ใช่ไม่มีไก่ แพะหมูวัวอะไรพวกนี้ที่มันได้ถูกนำมาเจียนไส้แล้วก็เอามาทำเป็นเครื่องป้องกันกันนะครับแต่มันยังรวมไปถึงพวกสัตว์แปลกๆต่างๆอย่างเช่นวีเซลหรือพังพรหมาจิ้งจอกอะไรเอ่ยเพราะว่าในบางพื้นที่ของโลกยุคก่อนนะครับเขาจะมีการเชื่อว่าการคุมกำเนิดเนี่ยก็ทำได้จากการไปตัดนำเอาหอรออำหรำของพังพรเนี่ยแหละมาห้อยคอเอาไว้ในตอนที่โอโบจะมากันนะครับแล้วมันก็จะป้องกันได้ก็ไม่รู้ว่าคิดได้ยังไงนะหรือว่าให้ไปตัดเอาเท้าของซูดอกจิ้งจอกมานะครับมาร้อยเป็นสร้อยคอเยี่ยงองคุลีมานเลยแล้วก็เอามาสวมไว้ตอนที่ปฏิบัติกิจกันแล้วเดี๋ยวมนต์แห่งเท้าจิ้งจอกเนี่ยมันจะปัดเป่าให้พวกเธอต่างๆไม่ต้องท้องแล้วไม่กำเนิดอะไรกันนะครับซึ่งอันนี้เนี่ย แอดก็พยายามหาเหตุผลแล้วนะว่าทำไมมันต้องเป็นแบบตัวพังพรกับซูด็อกจิ้งจอกด้วยแต่ก็หาไม่เจอครับเพราะเหมือนกับว่าไอ้ความเชื่อพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นความเชื่ออันเก่าแก่มากที่คนโบราณเนี่ยเขาก็พูดสืบๆต่อสืบๆต่อกันมาจนกระทั่งเขาลืมหมดเลยครับว่าไอ้ต้นกำเนิดที่เขาต้องเอาตีนจิ้งจอกมาผูกเป็นสร้อยเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากอะไรครับอ๋อและนอกจากนั้นนะครับมันก็ยังมีความเชื่อของบางชนเผ่าอีกนะที่บอกว่า ถ้าหากผู้หญิงคนใดไม่อยากมีลูกนะครับก็ไม่ต้องไปล่าจิ้งจอกอะไรมากหรอกแค่ไปเดินสะกดรอยตามพวกสุดอกจิ้งจอกรอเวลาที่มันเยี่ยวนะครับหลังจากนั้นก็รีบพุ่งเข้าไปครับไปเดินวนตรงกองเยี่ยวมันประมาณ3รอบแล้วมันก็จะเกิดมนต์วิเศษซึ่งทำให้พวกเธอน่ะไม่ตั้งท้องได้ครับที่เหตุผลไอ้เรื่องนี้เนี่ยก็เช่นเคยครับหาไม่เจอว่าทำไมเขาถึงคิดเช่นนี้แต่ทว่าเรื่องราวมันเกรียนดีแอดก็เลยอยากจะเอามาเล่าสู่กันฟังนั่นแหละและก็มีหนึ่งในวิธีการคุมกำเนิดโบราณที่มันได้ผลจริงๆแต่ก็ไม่แนะนำให้ทำนะครับซึ่งวิธีนี้เนี่ยได้ส่งตรงมาจากพี่จีนเลยคือในตำราแพทย์แผนโบราณของเขานะครับเขาได้บอกว่าก่อนที่จะโอโบจะมาอะไรถ้าผู้หญิงคนไหนไม่อยากสปาร์กติดแล้วก็ให้ดื่มปรอดเข้าไปหรือไม่ก็ให้นำปรอดนะครับฮึบเข้าไปในนั้นแหละครับเพราะว่าไอ้พวกสารปรอดเหล่านี้เนี่ยมันจะไปทำลายพลังชี่ของผู้ชายแล้วก็สามารถทำให้เราควบคุมการกำเนิดได้ซึ่งไอ้ที่ป้องกันได้นะก็ป้องกันได้จริงนะครับเพราะว่าไอ้นักว่ายน้ำมันวิ่งเข้าไปโดนสารปรอดเนี่ยมันก็ตายหมดแล้วครับแต่ไอ้ที่ตายมากกว่านักว่ายน้ำเนี่ยก็คือคนที่บริโภคเขามันไปด้วยนะดังนั้นอันตรายมากนะครับขอเน้นย้ำอีกทีว่าอย่าหาทำเรื่องจริงแปลกๆเกี่ยวกับถุงแหนมในข้อที่6ซึ่งหลังจากที่ไอ้ถุงแหนมแบบยางไม่ได้ถูกคิดค้นขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการนำเอามันมาช็อตไฟฟ้าทุกครั้งเลยก่อนที่จะนำถุงแหนมออกไปวางขายในตลาดด้วยนะ คือถ้าอันนี้เพื่อนๆลองไป search หารูปภาพโรงงานถุงแหนมเนี่ยพวกเขานะครับก็จะมีเครื่องมือชนิดหนึ่งนะที่มันจะทำเป็นเหมือนแท่งลึงที่ทำมาจากเหล็กหลายๆอันเลยซึ่งเขาจะสอดถุงแหนมเข้าไปแล้วก็ช็อตไฟฟ้าก่อนเพื่อจะเช็คดูให้รู้ว่าไอ้ถุงแหนมที่ผลิตมาแต่ละอันนะครับมันมีคุณภาพมาตรฐานหรือเปล่าคือถ้ามันมีรูรั่วอะไรเนี่ยไฟฟ้านะครับมันก็จะทะลุออกมาได้ไงคือใครจะไปคิดใช่ไหมว่าแค่ไอ้ถุงบางๆอันเดียวนี้มันจะมีกรรมวิธีเยอะแยะอะไรขนาดนั้นครับแต่นอกจากนั้นเองอีกเรื่องนึงที่ทุกคนคาดไม่ถึงก็คือความจริงเกี่ยวกับถุงแหนมข้อที่5เจ้าถุงแหนมอันบางๆนะครับจริงๆแล้วมันจะมีความจุเหนียวหนืดแล้วก็ป้องกันภัยได้ดีมากกว่าที่เราคิดด้วยครับคืออันนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาจากความเชื่อซึ่งผู้บ่าวหลายๆคนที่คิดว่าเฮ้ยไอ้ถุงบางๆแค่นี้มันจะป้องกันขนาดของข้าได้เหรอของข้านะมันบิ๊กเบิ้มมากอะไรประมาณนั้นนะครับมันก็เลยได้มีพวกนักวิชาการนะเขาไปทำการทดสอบให้ดูครับว่าถุงแหนมเนี่ยมันสามารถยืดขนาดไหนได้คือเขานะครับเอาไปใส่ของเหลวเลยที่มันก็จะสามารถบวมเป่งไปได้เท่ากับเท้าช้างนะแล้วขนาดของเหลวที่เขาได้ใส่ลงไปนะครับมันก็เยอะเท่ากับน้ำอัดลมขวดลิตรหลายๆขวดนะเทลงไปนะครับนั่นเองก็บ่งบอกได้ถึงความแข็งแกร่งและความทนทานของเจ้าถุงนี่นะครับแล้วก็คงไม่มีชายคนไหนที่จะ บิ๊กเบิ้มได้ขนาดเท้าช้างหรอกนะฮะเรื่องจริงเกี่ยวกับถุงแหนมอันดับ4ในช่วงสงครามโลกครั้งที่1นะครับเขาก็ได้มีการแจกถุงแหนมนะครับให้ทหารหลายๆคนเนี่ยเอาไปใช้กันอย่างเยอะแยะมากเลยทีเดียว เป็นที่รู้ๆกันนะครับว่าในสภาวะของสงครามเนี่ยชายชาตรีต่างๆก็มักจะถูกส่งให้ไปต่างถิ่นที่เราไม่คุ้นเคยไงให้ผู้ชายได้ไปเจอแบบอะไรที่แปลกใหม่อยู่เสมอนะครับดังนั้นเองทางกองทัพเนี่ยก็เลยได้จัดแจงถุงแหนมจำนวนมากเลยเพื่อที่ให้ทหารเหล่านั้นเนี่ยได้เอาไว้ป้องกันอาวุธของตัวเองครับที่ไออาวุธนี่แอดหมายถึงพวกอาวุธปืนจริงๆนะอย่าเพิ่งคิดอะไรไปไกลอื่นคือว่าบางทีเวลาไปรบเนี่ยพวกเขาก็ต้องไปผ่านทะเลทรายหรือไม่ก็หนองคลองบึงอะไรที่เค็มๆอย่างนี้ไงที่ไอสถานที่พวกนี้นะครับก็มักจะมีเศษสกปรกอย่างเศษทรายหรือขี้เกลืออยู่เต็มเลย ที่ถ้าหากมันได้เข้าไปในปากกระบอกปืนนะครับปืนก็คือเสร็จเลยครับใช้ไม่ได้ยิงไม่ออกกันเลยทีเดียวดังนั้นนะครับพวกทหารเหล่านี้เนี่ยก็เลยได้นำเอาถุงแหนมซึ่งมีคุณสมบัติกันของเหลวของหนืดอะไรอย่างที่ว่านี่แหละไปเพื่อหุ้มปากกระบอกปืนครับที่เวลาเขาเดินฝ่าพายุทรายหรือว่าเดินลุยน้ำเค็มไปเนี่ยมันก็จะป้องกันไม่ให้พวกทรายหรือน้ำเค็มเข้าไปในปืนได้ครับหรือจะเอาไว้ใช้ใส่พวกกระสุนปืนอะไรพวกนี้ไม่ให้กระสุนปืนด้านก็ยังมีเลยนะครับใส่แล้วก็มัดเอาไว้นะเห็นไหมอย่างที่บอกว่าไอ้ถุงแหนมนี่เนี่ยมันทนน้ำทนลมได้มากกว่าที่เราคิดนะครับและอันดับ3จากสถิติที่เก็บมานะครับก็พบว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นเพศที่ส่วนใหญ่จะไปซื้อถุงแหนมมากกว่าผู้ชายนะครับที่อันนี้เองก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความอับอายของผู้ชายหรือเปล่าที่แบบไม่ค่อยกล้าเดินเข้าไปซื้ออะไรเองก็เลยใช้ผู้หญิงไปนะครับคืออันนี้มันก็เป็นเรื่องตลกอย่างหนึ่งนะเวลาเราไปห้างแล้วแบบหาอะไรไม่เจอเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงนะครับเขาก็จะมีความกล้าในการเดินไปถามพวกพนักงานห้างนะแต่ถ้าเป็นผู้ชายนะครับส่วนใหญ่เราก็จะไม่ค่อยกล้าไม่รู้ทำไมกลัวเสียหน้าหรืออะไรก็จะพยายามเดินหาเองหรือถ้ามีแฟนไปด้วยก็ใช้แฟนให้เดินไปถามพนักงานในห้าง นั่นแหละฮะมันก็เลยอาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ว่าผู้หญิงนะครับเป็นหนึ่งในเพศที่เข้าไปซื้อถุงแหนมมากกว่าผู้ชายนั่นเอง หรืออาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าครับว่าผู้หญิงน่ะเป็นเพศที่มีความตระหนักในการป้องกันตัวเองมากกว่าผู้ชาย เพราะว่าพวกผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ไว้ใจไม่ได้ใช่ไหมหรือเปล่า คือเรื่องนี้นะครับมันเคยเป็นประเด็นใหญ่ในครั้งหนึ่งเลยขนาดที่ว่ามันเคยเป็นนโยบายแห่งชาติอย่างประเทศหนึ่งเลยนะครับ อย่างเช่นเรื่องที่ 2 ถุงยางเอ็กซ์เพรสเชื่อหรือไม่ครับว่าณครั้งหนึ่งอย่างประเทศที่ศิวิไลซ์มากอย่างสวีเดนนะพวกเขานะครับก็เคยมีรถพยาบาลที่เรียกว่ารถพยาบาลเฉพาะกิจ หรือว่าจะเป็นรถพยาบาลคันที่ใช้หน้าที่ในการขับไปส่งถุงแหนมแล้วก็อุปกรณ์ป้องกันต่างๆ ที่เกี่ยวกับการโอบจมะโดยเฉพาะเลยนะครับคือขับไปส่งถึงบ้านเลยที่อันนี้เนี่ยเขาก็จะระบุไว้ว่าในกรณีที่แบบคุณเหมือนจะเครื่องติดแล้วไม่มีเวลาออกไปซื้ออย่างนี้ไงก็สามารถโทรเรียกรถพยาบาลเพื่อจะมาส่งของเหล่านี้ได้แบบทันที่ทันควันเลยนะครับ ซึ่งสาเหตุว่าทำไมเขาต้องทำเช่นนั้นนะครับ พอแอดลองไป search หาดูเนี่ยก็ได้ใจความประมาณว่า เหมือนที่สวีเดนช่วงหนึ่งนะครับเขาจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคติดต่อทางโอโบจมะนะเพิ่มขึ้นสูงมากเป็นเท่าตัวเลย คือสูงขนาดที่ว่ารัฐบาลนะครับต้องกังวล รัฐบาลก็เลยลองไปหาดูว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร แล้วก็ไปพบว่าคนส่วนใหญ่นะครับไม่ค่อยป้องกันกันฮะผู้ชายก็จะอ้างว่าโอ้เกิดแล้วมันไม่ทันไม่มีเวลาไปซื้ออะไรบ้างนั่นแหละครับ ทางรัฐบาลก็เลยคิดค้นวิธีการป้องกันขึ้นมาให้เองโดยการมีรถพยาบาลเฉพาะกิจเพื่อขับไปส่งให้ถึงที่บ้านเลยนะครับ แต่ถามว่ามันได้ผลไหมก็ต้องบอกว่ามันไม่ค่อยน่าจะได้ผลสักเท่าไหร่นะ เพราะเอาจริง ๆ เวลาที่คนอารมณ์ติดแล้วนะครับ มันก็จะหน้ามืดไม่มีเวลาแม้กระทั่งมากดปุ่มโทรหารถพยาบาลหรอกครับ หรือบางประเภทเนี่ยต่อให้มีก็ไม่อยากใช้ด้วยซ้ำครับอันนี้มันก็จะเป็นประเด็นเจ้าปัญหาของผู้ชายหลากหลายคนนะ และนอกจากนั้นเองการโทรเรียกรถพยาบาลมานะครับ ก็ไม่ใช่โทรฟรีๆนะ โทรเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องจ่ายตังค์ประมาณ 350 บาทไทยต่อครั้งด้วยนะครับ ดังนั้นเองนั่นแหละด้วยความยุ่งยากอะไรสักขนาดนี้ มันก็เลยไม่ค่อยมีบุคคลผู้ไหนนะครับ ได้โทรเรียกใช้รถพยาบาลฉบับเฉพาะกิจอันนี้กัน และเรื่องจริงเกี่ยวกับถุงยางอันดับที่หนึ่งที่น้อยคนจะรู้นะครับก็คือถุงแหนมเนี่ยมันเคยได้เกือบถูกนำมาใช้เป็นอาวุธร้ายแรงครั้งหนึ่งในสงครามเย็นด้วยนะ คืออเมริกาเนี่ยจะบินไปบวกรัสเซียให้คนรัสเซียเนี่ยได้หัวหดกันเลยนะครับ ที่เรื่องราวก็มีอยู่ว่าย้อนกลับไปในช่วงสงครามเย็น ซึ่งมันเป็นสงครามระหว่างสองประเทศมหาอำนาจกับอเมริกากับรัสเซียหรือว่าโซเวียตในตอนนั้นนะครับ ที่ตอนนั้นเองไอ้สองชาตินี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่วิธีการบวกกันตรงๆ แบบเอาปืนมายิงเอาระเบิดมาขว้างนะครับแต่จะใช้วิธีการในการส่งสงครามตัวแทนไปแทน แล้วก็โฆษณาจิตวิทยาอะไรต่างๆ มาสู้กัน เพื่อจะแบบเบ่งอ่ะให้รู้ว่าฝ่ายไหนนะครับได้ใหญ่กว่ากัน อย่างเช่นมีช่วงหนึ่งที่สหรัฐนะครับเขาได้บิน แล้วก็เอาพวกโฆษณาใบปลิวไปโปรยยังชาติโซเวียตให้รู้แบบโอ้ประชาธิปไตยมันดียังไงพวกเองเนี่ยอยู่แบบสังคมนิยมมันโง่มันดักดานนะครับ แต่ทว่าเท่านั้นยังไม่พอครับ ในตอนนั้นเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามีไอ้กรวกที่ไหนของสหรัฐนะครับเขาได้คิดแผนการที่เกรียนเกรียนขึ้นมา ก็คือเขาไปบอกกับกองทัพสหรัฐว่าเฮ้ย แทนที่เราจะไปบินทิ้งแผ่นพับโฆษณาชวนเชื่ออะไรโซเวียตเนี่ย เราลองแจกถุงแหนมให้กับพวกโซเวียตเลยดีไหม แต่ทว่าจะต้องไม่ใช่ถุงแหนมธรรมดานะ เราจะต้องใช้ถุงแหนมแบบ magnum jumbo size เพื่อให้พวกโซเวียตมันได้ตรัสรู้ว่าสหรัฐเนี่ยมันดุ้นใหญ่ขนาดไหนไอแผนการของอเมริกานะครับมันก็ไม่ใช่ไปบินแค่แจก jumbo size อย่างเดียวนะ แต่ว่าเขาจะมีแผนการที่ไปติดต่อกับบริษัทผลิตถุงยางด้วย ให้พิมพ์คำว่า small ลงบนถุงยาง jumbo size แทนนะครับ เพื่อที่ว่าพอไอโซเวียตมันได้รับถุงแหนมเหล่านี้ไปแล้วเนี่ย มันก็จะคิดว่า โอ้โห ขนาดเล็กของไอ้พวกอเมริกามันยังบิ๊กบ้อมซะขนาดนี้ แล้วถ้าเป็นขนาดใหญ่ของมันมันจะไม่แบบงวงช้างทะลวงควงแหไปเลย นั่นแหละครับด้วยความเชื่อแบบนี้ไอ้คนในกองทัพ ขอพักไป ไอ้คนในกองทัพอเมริกานะครับก็เชื่อว่ามันจะเป็นจิตวิทยาให้ทำให้โซเวียตมามันได้กลัวความใหญ่จนกระทั่งไม่กล้าออกมารบครับ ที่พอคิดได้แบบนี้ปุ๊บนะครับไอ้ทหารพลน้อยต่างๆ ก็เอาเรื่องนี้เนี่ยไปนำเสนอกับผู้บังคับบัญชาการเลยครับว่านายครับนายครับผมมีแผนการดี ถ้าหากเราไปอวดกับโซเวียตว่าเราดุ้นใหญ่กว่าโซเวียตมันต้องกลัวเราแน่เลยที่ถามว่าผลของผู้บัญชาการเขาจะตอบรับกลับมาว่ายังไงเขาก็ตอบกลับมาว่าเพอเจอร์แล้วก็ปัดแผนการนี้ทิ้งไปนะครับ คือมันจะมีใครที่แบบเห็นคนรุ่นใหญ่กว่าแล้วไม่กล้าออกมารบก็คิดได้เนอะนั่นแหละครับก็คือเรื่องราวที่น้อยคนรู้เกี่ยวกับถุงแหนมนะครับ ว่าแต่แอดสงสัยว่าในบรรดา 10 เรื่องที่แอดได้เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนี่ย มีกี่เรื่องครับที่เพื่อนๆเพิ่งรู้กันก็วันนี้เนี่ยแหละก็รบกวนคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยเด้อเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปนะครับผมสำหรับใครที่มี fan art นะครับก็เช่นเคยส่งมาได้ที่แฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับ และวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยแล้วเนอะบ๊ายบาย